เราต้องมาเปลี่ยนอะไรนะ อะไรเมื่อกี้ที่จริงอาจารย์ผอท่านแซงอาตมาก่อนนะเมื่อกี้ใครเดินผ่านอุโมงค์นี้ไปแล้วยกมือขึ้น ดูสิ โอ้โหไม่เดินผ่านแล้วเดินกันสักรอบไหมอ่า ฮะหลายรอบแล้วเหรอ ถ้าใครผ่านไปนี้รับรองแต่ว่าเชื่อแน่ว่ากับอาจารย์ผอว่านะรับรองเรียนสองวันเนี่ยกล้วยกล้วยมากนะ ใครว่ากล้วยกล้วยบางยกมือ กล้วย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 ดูสิ อ้าวข้างหลังอาตมานี่ไม่ยกมือนี่คนหนึ่งละอ่า กล้วยกล้วยกล้วยไม่กล้วยภาษาภาษาไทยมีคำหนึ่งที่อะไรนะง่ายเหมือน อ่าเนี่ยทำไมเขาเอาอะไรนะ เอาคติธรรมเอ๊ะทำไมปลูกกล้วยปกติจะอุโมงค์ไม้ไผ่ว่าอุโมงค์อันนี้อุโมงค์กล้วยใครเดินสะพานบ้านนี่อ๋อมันกล้วยกล้วยก็ไม่มีอะไรเลยง่ายมากอันนี้ อันนี้เป็นภาษิตไทยมันมีมาตั้งแต่โบราณแหละใช่ไหมเขาจะให้ลูกให้หลานให้ทำอะไรก็คิดให้มันง่ายเหมือนปอกกล้วย ใครเชื่อว่าอะไรทำอะไรทุกอย่างมาใครที่ทำไปเรียนไปอะไรว่ามันง่ายเหมือนปอกกล้วยมั่ง อย่างกับเราเรียนเนี่ยสมมติว่าภาคเช้าเนี่ยคำว่าเรียนแบบว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยบางยกมือสิ เดี๋ยวดูสิ อ่า อ่า โอเคนะยังจะไม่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 ง่ายป่ะอ่า อันเนี้ยที่แม่เช้าอาตมาอาตมาบอกว่าอาตมาเรียนเนี่ยประมาณสามเดือนก็จะจบคอร์สตอนหลังอาตมามาจัดคอร์สสิบเอ็ดวัน ก็จะจบคอร์สตอนหลังย่นมาอีกเจ็ดวันจะจบคอร์สห้าวันสี่วันสามวันสุดท้ายย่อเหลือสองวัน แล้วใครมั่นใจว่าสองวันเนี่ยจะเป็นไปไหมเป็นไหมอาจารย์เรียนตั้งสามเดือนนะใครมั่นใจว่าสามเดือนสามวันสองวันนี้เป็นบ้างยกมือขึ้นสิ ยกมือสูงๆเดี๋ยวอาตมาจะดูใครไม่ยกมือไม่ไม่ต้องยกไปไหนอ่ะยกไปนะ
อ๋อจะมาบอก
อาตมายกมาสิเอาเอาเอาของมาใส่ของมาใส่หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวอาตมายังมองไม่รอบตัว อ่า อ่าโอเคบางคนก็ยกแค่ครึ่งเดียวอาตมารู้ว่าไม่มั่นใจอ่า โอเคเดี๋ยวอาตมาจะมาใส่โปรแกรมใหม่ตอนหลังนี่อาตมาได้ไปเรียนศึกษาเกี่ยวกับอะไรนะอะไรนะเขาเรียกว่าโปรแกรมอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกโปรแกรมอะไร เอ็น แอล พี อ่ะ
เอ็น แอล พี โปรแรงดึงดูดเหรอคะ
อ่ะไม่ใช่กดแรงนึงดูสิใส่โปรแกรมใหม่อ่ะอ่า
Mindset
mindset อ่าเนี่ยนะที่จริงอ่ะถ้าเราว่าใครว่ามันยากบ้างเรียนจากกระดูกนี่ยากตัดกระดูกยากยกมือ
ไม่มี
ไม่มีเลยโอ้โห
ง่ายมากค่ะ
ใครว่าง่าย
เย้
โอ้แสดงว่ารอบนี้น่าจะได้ทุกคนเลยแต่เห็นอาจารย์คนหนึ่งแล้วลูกช้างเนี่ยไม่ใช่ลูกลูกลูกแมวนะลูกช้างนั่นเนี่ยไม่ยกมือเนี่ยเดี๋ยว
เออ ละ
อ่ะเรามาทดสอบดูกันเนาะนิมนต์อาจารย์ช้างลูกช้างมานี่
โอ้ย
อ่า
มาเลย แรง
อ่า
ยกมือแน่
เดี๋ยวลองเอามือมือสอดอย่างนี้เนี่ย เอากลางๆหน่อยมัน balance นะเราถนัดซ้ายถนัดขวา เอาลองยกขึ้นสิ
ซับปึ๊บ
ขึ้นไหม เอาไม่ขึ้นก็ดีแล้วอ่าโอเคต่อไปนะ คิดใหม่ว่าโอ้อันนี้มัน มันเป็นอะไรนะหมอนนะ
หมอนนุ่นเบามาก
นุ่น มันเบามากเบาจริงๆเลยแค่ใช้มือเดียวเนี่ยยกขึ้นเลยอ่าคิดเสร็จหรือยังต้องคิดเลยไม่ใช่ว่าอาตมาพูดตอนอ่าไม่คิดนะคิดหรือยัง
มันเป็นแค่หมอน
อ่าเป็นแค่หมอนเบามากๆยกขึ้นลอยเลย
ฉันยกมันได้ เบามากเอ้ยก็ยังดี
ฮะ ดีขึ้นนะเอาใหม่ตอนนี้ว่ามันโคตรหนักจริงๆเลยวะใครเอาอะไรใส่ข้างในมันแล้วหนักมากๆเลยโคตรพ่อโคตรแม่หนักเลย
หนักยังกระช้าง
หนักอยากคือช้างเลยยกไม่ขึ้นเลยอ่าคิดนะคิดนะ
ยกไม่ได้แน่เลย มันหนัก หนักเหมือนน้ำท่วมอุบลนี่แหละ หนักสิ
ฮะ
เขาให้กินว่าหนัก
ยากขึ้นใช่ไหมลองลองลองยกอีกทีว่ามันเบาจริงๆฉันยกขึ้นเลยอ่ะ
มาหนูจะ เบามากค่ะพี่เหมือนหมอนนุ่นลอยเบาฟิวปั๊บเลยค่ะเบาเบา
ฮะสงสัยมันมัน ไม่โอเคกลับไปได้อ่า จะมาเห็นอีกคนหนึ่งเนี่ยจับโทรศัพท์มานี่มานี่ อันนี้ อันนี้เคยเรียนหรือยังเนี่ย คนนี้น่าจะเคยเรียนเลยนั่น อ่าอ่าลองยกธรรมดา โอ้อันนี้ชิวๆเลยเอาหุ่นอันนี้ไม่ใช่ช้างอันนี้เป็นอ่าหนูอันนั้นช้างอ่า อ่ะเอาอะไรจะหนักจะเบา ฮะ
เอาหนักค่ะเพราะเขายกได้
เอาหนักอ่ะเอาเอาเอาหนักอ่ะ
มันหนักเหมือนรถสิบล้อเลย
หนักมันสิบล้อแล้วหนักเลย
หนักมากเรายกไม่ขึ้นอ่ะมันหนัก เอาแค่นิ้วสก้อยสะกิด
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่เอาคิดว่าเบาใช่เบา เบามาก
แต่การยกมันอันนี้ขึ้นนะ
ๆต่างกันไหมต่างกันไหม เหมือนเดิม ห้าสิบห้าสิบ ฮะ ห้าสิบโอเคกลับไปได้อ่าอันนี้ได้แค่ห้าสิบอ่าได้แค่ห้าสิบ เหลือเมื่อกี้ใครไม่ยกมือบ้างใครเห็นบ้างพี่เลี้ยงใครไม่ได้ยกมือบ้าง
ยอมรับมาซะดี
ฮะนั่นคนที่ยิ้มสวยๆนะจะมาเห็นแล้วแสดงว่าแอบหลังสวนไม่ได้
จันฉายมา จันฉาย
ไม่รู้
สูงเลย
เอายกสองมือเลยให้เราตัวเล็กหน่อย
ยกธรรมดา
อ่าได้ได้ลอยอยู่ลอยอยู่ใช่ไหม อ่าต่อไปเอาหนักมากๆเลยโคตรหนักชิบหายยกไม่ขึ้นทำไม่ได้
คิดก่อนคิดก่อนมันหนักมากเลยลูกสิบล้อ
อ่าคิดหรือยังอ่ะ คิดแล้วลองยกคิดแล้วยกไม่ทันเลยแต่
ยกไม่ขึ้นค่ะ
ยกไม่ขึ้นนะอ่าเราใหม่ต่อไปคิดใหม่ว่าโอ้มันเบามากๆเลยหลับตาก็เลยโอ้เบา
เหมือนตุ๊กตาแมวที่ห้องเลยเบามากเลย
เบายกนิดเดียวก็ขึ้นลอยแล้วไง
เออเนี่ยได้ได้คนนี้ได้
เฮ้ยโอ้อันนี้เต็มร้อยเลยอ่ารับรองเรียนครั้งนี้เต็มร้อยเลยกลับไปใหม่อ่า
ใช่เต็มร้อยเต็มร้อย
เดี๋ยวสักคนหนึ่งผู้ชายดีกว่าแต่หมายว่าใครดีนี่ เอ๊ะรอบนี้ผู้ชายทำไมน้อยจังเลยอ่ะ
นี่ไง
นี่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 เด็กๆนี่เด็กๆอืม
เด็กตรงไหน
เราเคยไปยกช้างไหมที่ว่าที่วัดเออผู้ชายให้ใช้นิ้วก้อย ผู้หญิงให้ใช้นิ้วชี้อะไรเนี่ยอันนี้จับมือลอยเลยเนี่ยรับรองเราจะเอานิ้วชี้ว่านิ้วเดียวว่าดัชนีลองดัดสองนิ้วเอาสองนิ้วไหวไหม ลองกันดูนะไม่ไหวก็สามนิ้วอ๋อได้อยู่โอเคอย่างนี้โอเคเลยเคยใครไปยกช้างบ้าง อ่าใช่ไหมที่อธิษฐานจิตก่อนว่าขอให้สำเร็จให้ยกขึ้นขอสองขอถ้าสำเร็จแล้วยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นจริงๆใช่ไหมเคยยกใช่ไหมอ่านี่เอาทฤษฎีเดียวกันอ่ะสองนิ้วอ่าเอาเดี๋ยวเอาเบาว่าหนักดีอ่ะ หนักดีกว่านะว่าโอ้โหเราจินตนาการว่าอันนี้มันเป็นหินหินหนักไม่หนัก หนักหนักมากๆเลยยกไม่ขึ้นเลยยกขึ้นไม่ได้เลยโอ้โหโคตรหนักพ่อหนักแม่หนักเลยอ่าอ่า โอ้โห ไม่ได้เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเพิ่งไปสิยกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปเลยเดี๋ยวเอาใหม่เปลี่ยนใหม่ว่าอันนี้มันเป็นอะไรดีอ่ะ เป็นนุ่นเป็นฟองอากาศเป็นอะไรนะฟองน้ำโอ้โหมันทำไมโคตรเบาชิบหายเลยยกลอยขึ้นหัวเลยอ่ะ ฮะ ยกขึ้นได้ใช่ไหมเบาขึ้นใช่ไหมอ่าอันนี้รับรองได้เต็มร้อยเลยอ่า มีใครจะลองไหม มีใครจะลองไหมอ่านี่นี่คุณป้าเออแต่คุณป้าก็แก่ไปนะคุณคุณพี่ก็แล้วกันอ่าคุณพี่จะเอามือเดียวว่าสองมือเดียวแต่มาว่าสองมือเดียวกันมั้ง มือเดียวกันนะ อ๋อยกไม่ขึ้นสองมือดีกว่าเดี๋ยวหลังพัง โอ้โหลอยเลยสองมือโอเค เอาเอาหนักก่อนหนักก่อนโคตรหนักจริงๆเลยยกไม่ขึ้นทำไม่ได้ยกไม่ได้ยกไม่ไหวจริงๆ อ่า อ่า โอเคตอนนี้เอาเบาจังเลยเบามากๆเลยยกได้ทำได้ เฮ้ย ต่างกันไหม ต่างกันมันอันไอของอ่ะกลับไปได้ไอของนี่มันต่างกันไหมว่าที่มันหนักมันเบานี่ต่างกันไหม ไม่ต่างมันต่างกันตรงไหน ต่างกันที่อ่าเราภาษาอังกฤษว่า mind setting เราคิดเนี่ยเราเคยเห็นคนไฟไหม้บ้านไหมแล้วก็แบกตู้เย็นอันเบิ่มเลยออกจากบ้านได้พอมาวางปั๊บไฟดับไปปั๊บเขาบอกให้แบกเข้าไปคนเดียวไม่ไหวอ่าเคยคิดไหม เคยเห็นไหมไม่เคยไม่ใช่เคยคิดเลยเคยเห็นไหมอ่าเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันแต่ถ้าเป็นรหัสชีวิตเนี่ยจะเป็นเลขสี่เลขสองเลขหกเลขที่มัน เขาเลขคู่เนี่ยบางทีจะมีความคิดลบๆกับตัวเองได้ความลบๆกับตัวเองว่าเออฉันทำไม่ได้ฉันจนฉันโง่ฉันอะไรเนี่ยอาตมาจนมาโง่มาสามสิบหกปีอ่ะ ที่คิดจนว่าโง่เพราะว่าเราโน่นน่ะเรียนตะเข็บชายแดนก็ไปเรียนในป่าในเขาเรียนอะไรเรามีความรู้นิดเดียวอ่ะพ่อเราก็ไม่รู้ว่าหนังสืออะไรป่ะเรามีแต่มามาแล้วครูก็บอกว่าเราโง่พระไปอาจารย์เราเรียนกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเราโง่เราเลยนึกว่าเราโง่มาเราก็เขาว่าเราโง่เราก็โง่เราเลยโง่มาสามสิบกว่าปีแต่พอมันเรียนพวกนี้พวกโอ้โหที่ไหนได้มันเรียนรหัสชีวิตโอ้ยเรา ไอ คิว เจ็ดนี่เราไม่โง่เนี่ยเราเรียนอะไรแป๊บเดียวเราก็เป็นกับเพื่อนเลยเราเก่งกับเพื่อนเลยโอ้ตอนหลังนี่พอมารู้ว่า ไอ คิว เจ็ด เราฉลาดโอ้ตั้งแต่นั้นมาแต่มาเริ่มฉลาดขึ้นเลยเริ่มกล้าออกมาเลยโอ้แต่มามีลูกศิษย์เป็นด็อกเตอร์เยอะเลยนะอ่าทั้ง สิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียไปต่างประเทศด้วยเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาเรียนเราก็ไม่โง่เหมือนกันนะเราสอนด็อกเตอร์ได้อะไรเนี่ยแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเลยก็เปลี่ยนความคิดว่าเราก็ฉลาดเหมือนกันนะหลังจากเริ่มฉลาดมาปุ๊บโอ้พอคนฉลาดมาปุ๊บเริ่มมีอะไรมีพุงแล้วอ่ามีเงินแล้วนะใครไม่มีพุงนี่ไม่มีเงินนะเนี่ยแต่มาใครที่มีพุงเยอะๆนี่มีเงินเยอะนะอ่าไปดูรูปได้ถุงถุงถุงเก็บตังค์ได้เยอะนะเนี่ยถ้าถ้าไม่มีพุงนี่ต้องรีบให้ฉลาดอ่านะ อันเนี้ยอาตมาว่าไม่ว่าจนไม่ว่าโง่ไม่ว่าอะไรเนี่ยมันก็มันเป็นแค่ความคิดเฉยๆ บางทีเรามีร้อยหนึ่งพันหนึ่งแล้วอีกคำหนึ่งนะเมื่อก่อนตอนอาตมาอายุประมาณหนึ่งถึงสามสิบหกเนี่ยโดยเฉพาะ วัยกลางคนก็ดียี่สิบกว่าเนี่ยอาตมาจะพูดติดปากบ่อยๆมีคำหนึ่งคำหนึ่งว่า ไม่มีสตังค์ ไม่มีสตังค์ไม่มีสตังค์และพี่สาวจะมาเฮ้ยวิธีพูดนะครับว่าไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ เขาไม่มีตังค์คนจะไม่มีตังค์อาตมาไม่มีตังค์เลยนะตั้งประมาณอายุสามสิบกว่าเนี่ยไม่มีตังค์เก็บในธนาคารก็หมื่นสองหมื่นสามหมื่นแสนหน่อยๆแล้วก็หายไปแล้วก็ยืมคนคนยืมมาหายไปมันไม่มีตังค์จริงๆ พอมาเจอระบบอะไรนะเปลี่ยนโปรแกรมปุ๊บอ๋อเราว่าไม่มีตังค์ไอ้ข้างบนบินมาแล้ววิววิวจะเอาตังค์ให้เราเราว่าไม่มีตังค์เว้ยมันก็ไม่ให้แล้วมันไปให้คนอื่นกัน พอหลังจากนั้นมาเรียนเรื่อง อะไรนะ เอ็น แอล พี ศาสตร์เกี่ยวกับโปรแกรมสมองปุ๊บอ๋อเรามีร้อยหนึ่งแล้วก็ว่ามีมีพันหนึ่งก็มีมีหมื่นแล้วก็มีแสนหนึ่งก็มีหลังจากนั้นหลังจากเปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดหมดมีเก็บประมาณเดือนละแสนแล้วอีกปีนึงเดือนละห้าแสนอีกปีหนึ่งเดือนละล้านอีกปีหนึ่งก็เดือนละสิบเราสิบล้านไม่ถึง <laughs> มันจะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอ่าหลังจากเราเปลี่ยนโปรแกรมเราปุ๊บเนี่ยเรามีตังค์เลยมีตังค์เก็บมีตังค์ใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือตังค์ทำบุญเลยอ่าอันนี้ใครเชื่อบ้างยกมือสิ อืม โอเคใครมั่นใจว่ารอบนี้ทำได้เลยสองวันนี้ทำได้ยกมือ อ่าเนี่ยเราต้องตั้งโปรแกรมเราตั้งแต่นั้นแล้วก็ใครว่าง่ายบ้างยกมือเออเนี่ยเราต้องโอ้โหมันง่ายมากๆเลยอ่าเราต้องหลอกสมองตัวเองก่อนอ่าถ้าเราหลอกสมองตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยววันสุดท้ายพรุ่งนี้ตอนบ่ายปุ๊บเอ๊ะ มันทำไมง่ายมากอ่าเพราะว่าเราเห็นเนี่ยว่าถ้าเราทำอะไรแล้วมันยากเราคิดว่ามันยากก่อนนะมันเราเรียนจบไปนี้พรุ่งนี้ก็ยากวันนี้ก็ยากพรุ่งนี้ก็ยากแล้วเมื่อลืนอีกต่อไปไม่มีอาจารย์มันก็ยาก เพราะว่าเราตั้งอะไรนะตั้งคำถามแบบอาจารย์ผอ.บอกว่าถ้าเราคิดอะไรมันมันยากมันจะยากหมดเลยเราก็จะทำให้ มันง่ายๆที่จริงมันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครเป็นมากับมือนะอาตมาก็ไม่อย่างกับนวดอันนี้อาตมาก็ไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดอาตมาก็ไม่รู้ด้วยอาตมาแค่เรียนก่อนพวกเรามายี่สิบเอ๊ะหนึ่งเก้าเก้าสี่ตอนนี้กี่ปีแล้วเนี่ย สองสองสอง ยี่สิบเจ็ดปีไหม ยี่สิบเท่าไหร่ สองศูนย์สองตอนนี้สองศูนย์สองหนึ่งเก้าเก้าสี่กี่ปีละ อ่ะยี่สิบแปดปีแต่มาแค่เรียนก่อนเรามาเองนะอ่ายี่สิบแปดปีเราก็เพิ่งลังเรียนเนี่ยแต่ไม่แน่นะ อาจจะยี่อีกหลังจากยี่สิบแปดปีโอ้โหไม่แน่อาจพวกเราจะเก่งกว่าอาตมาอีกก็ได้ อ่าใน TikTok เดี๋ยวนี้เราเปิดดูนะโอ้โหอาจารย์หลายอาจารย์เก่งกว่าอาตมาเพราะว่าเขาทำทำทำเยอะกว่าอาตมาวันหนึ่งเป็นสิบเคสยี่สิบเคสอาตมาไม่ค่อยได้ทำนะอาตมาจะทำก็เนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีช่องสอนช่องอบรมเนี่ยจะได้ทำหน่อยอ่าที่จะมาพัฒนาอาตมาก็มีการอ่าการการการสอนการอะไรอาตมาจะมีการพัฒนาเพราะว่าได้ได้ดูแลคนเยอะหน่อยอะไรเนี่ยนะอ่าก็เหมือนกันเนี่ยถ้าเหมือนกันพวกเราทุกคนเนี่ยถ้าไปฝึกไปทำบ่อยๆอ่าอันนี้เป็นแค่สองวันเนี่ยวิธีการบอกแล้วว่าทำทำบ่อยๆบ่อยๆเดี๋ยวมีวิดีโอเดี๋ยวมีเดี๋ยวเนี้ยอะไรนะอะไรนะ มีมือถือมีอะไรปุ๊บเนี่ยเอาอัดไปจำไม่ได้ก็แป๊บเดียวอ่าดูไปดูไปปั๊บเดี๋ยวก็ชำนาญแล้วเดี๋ยวก็จำได้ละอ่า โอเคเดี๋ยวจะมาขอหุ่นใครดีอะ ไม่ต้องคนอ้วนเท่าไหร่เอาผอก็แล้วกันผอมาเลยดีกว่าลง อ่ะเดี๋ยวจะก่อนจะขึ้นทอนนอนหงายเดี๋ยวให้ผอนอนอ่ายกกลับไปได้อันนั้นเบามากๆเอาผ้ามันเช็ดหน่อย เอาแบบเปียกเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคาถาอันหนึ่งนะพวกเราตอนเป็นเด็กนี่น่าจะเคยเรียนมาแล้วยกมือสองนิ้วขึ้นนะ อ่าตาดู หูฟัง สมองคิด
สมองคิด
จิตใจจดจ่อ
จิตใจจดจ่อ
ไม่เข้าใจให้ถาม
ไม่เข้าใจให้ถาม
กลับบ้านทบทวนเสมอ
กลับบ้านทบทวนเสมอ
อ่าอีกรอบหนึ่ง
ตาดู สมองคิด จิตใจจดจ่อ ไม่เข้าใจให้ถาม กลับบ้านทบทวน
โอ้ แสดงพวกเราจำได้หมดเก่งหมดเลย นอนคว่ำเลย ทำไมหรือทำไมเราต้องทำและให้พวกเราหลายๆรอบเพราะว่าอะไรนะทฤษฎีอ่ะการที่เราเห็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันก็จะได้บันทึกบันทึกบันทึกภาพไปแล้วก็ทั้งทั้งเห็นทั้งบันทึกทั้งอะไรมันก็จะได้จำนะจำบ่อยๆดูบ่อยๆเพราะว่า มันเหมือนกับการก๊อปปี้เนี่ยของของแบรนด์เนมเนี่ยแพงๆ แอล วี หลุยอะไรเนี่ยของแพงๆเนี่ยแต่ของก๊อปปี้เนี่ยโอ้โหขายดีขายดีกว่าอีกเพราะอะไรเหมือนกันหมอไคโรเนี่ยเรียนจะเรียนคอร์สเนี่ยบางทีต้องหมดไปเป็นประมาณ สองแสน ดอลลาร์ก็คูณไป สามสิบเจ็ดละประมาณ ห้าหก ล้าน แต่ของก๊อปปี้เนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวเรียนสองวันจบแล้วเห็นไหมไม่ต้องหกปีอะไรนะมันเร็ว แต่ถ้าเขาต้องเรียน anatomy เป็นปีสองปีนะไปสบายนะไม่ต้องเก่ง อย่าเก่งอย่าเก่งปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มท่าใหม่ขึ้นไปด้วยเนาะ โอเคใช้ได้อยู่นะ ก็ถ้านอนคว่ำของเราเดี๋ยวก็จะไปไวหน่อยนะ เดี๋ยวถ้านอนหงายก็จะช้านิดหน่อย เดี๋ยวจะถ้านอนหงายนี่ถ้ามีเตียงนี่จะเป็นท่าจริงๆจังๆหน่อย เมื่อกี้ลืมบอกคุณไปเองสมมติว่าเราเขย่าเขย่าปุ๊บ เออวันนี้ปกตินะเพราะว่าเท้าก็ไม่สั้นยาวแสดงว่าจับคู่กับใครนะข้างหลังนะน่าจะโอเคแต่ถ้าสมมติเราโยนทิ้งปุ๊บมันตะแคงไปเงี้ยอ่าอ่าข้างไหนมีปัญหา ฮะข้างตะแคงนี่ใช่ไหมโอ้แสดงว่าใช้ได้ถูกแต่ถ้ามันแบบตะแคงไปทั้งสองอันน่ะ มีปัญหาสองอันเลยนะถ้ามันตะแคงข้างหนึ่งแสดงซีกนี้เขาน่าจะมีปัญหาซีกซ้ายอะไรเนี่ยนะถ้าตั้งเก้าสิบองศานี่แสดงว่ามันชันขึ้นมาเงี้ยนะแสดงว่าปกตินะถ้าเราจับโยนมาเดี๋ยวเวลาเราขาลงปุ๊บเราก็ดูด้วย อืมโอเคอยู่อันนี้หุ่นดีอะไรดีอยู่ อืม อันนี้กระดูกดีหมดเลยอ่าผอแสดงว่าลูกศิษย์ดูแลผอดีอ่า จับนวดจับอะไรให้ดีหน่อย เนี่ยท่ายืนท่าอะไรเนี่ยบางทีเรา ยืนให้โดยเฉพาะท่ายืนเนี่ยให้ดีๆหน่อย อืม จะไวๆหน่อยนะ เดี๋ยวดูท่าคออีกใหม่นะ เนี่ยท่าคอนี่พยายามนั่งให้ยองๆใช่ไหมยกขึ้นมาให้เอียงให้สุดๆอ่าให้มันแบบว่าให้มันไม่มีที่ไปแล้วยกไปให้มันสุดๆละเห็นไหม เอียงแล้วก็มือไขว้กัน ไขว้กันบางคนถนัดทางนี้ทางนี้ก็แล้วแต่ถนัดซ้ายถนัดขวาก็แล้วแต่เห็นไหมหนึ่งเห็นไหมย่อเข่า เก่ง เห็นไหมอ่าแค่นี้ง่ายไหม บอกเลยโอ้ยง่ายมากๆอย่าคิดว่ายากสิ เห็นไหมดูนะเห็นไหมถ้าเราท่าวางถูกยืดสุดแล้วนะเราแค่ไม่ต้องอะไรมากแค่ยืดไปปุ๊บมันก็ลั่นแล้วไม่ต้องกลัว แค่นี้ ง่ายมากๆเลยอ้าปาก อืม อ่าเนี่ยใช้ได้ พนมมือเห็นไหม อืม อ่าถ้ายืนอีกอ่ายืนเห็นไหมถ้าเอว ยืนอ่าบางครั้งพี่เลี้ยงก็จะแบบนี้ บางบางครั้งพี่เลี้ยงแล้วแต่ยืนเราจะเอาแต่อาตมาจะชอบบิดเอวนิดหน่อยไหมเราต้องมายืนแบบว่าเฉียงเฉียง สี่ห้าองศาไหม นะ อืม เก่งเยอะ ให้มันมีแนวโค้งหน่อยนะโค้งดันกัน เอาอีกข้างหนึ่ง อืมเห็นไหม อืม อืม ข้างหนึ่ง อืมโอเค ต่อไปจุดแล้วนะเวยจง พับดูก่อน ลงไป ถ้าจะเน้นๆก็สองนิ้วเลย เสียบ อึ๊บ อึ๊บ อ่าโอเค เสร็จละทุกเท้าลืมไป
อืม ห้านาทีเสร็จแล้ว
อ่ะลองลุกขึ้นมาเป็นไงบ้าง เบาไหมลองหายใจลึกๆ
แล้วอย่างนี้เลย
เบาอยู่นะโอเคเสร็จละลองลุกยืนขึ้นลุกยืนขึ้นลองหายใจด้วย โล่งไหมโล่งไหม โล่งนะ เนี่ยทำแค่เนี้ยกี่นาทีเมื่อกี้สิบนาทีไม่ถึงนะ อ่าต่อไปอ่าอ่ะกลับไปที่นั่งได้ เดี๋ยวจะมาจะใครหมอหมิงเข้าลงมาแล้ว หมอรถเหรอ นะ อ่าอันนี้ลงมาอีกทีหนึ่งก็ได้อันนี้จะเป็น อาจารย์เอกนะเจ้าของผอ.คลินิกนะจะได้สัมผัสเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเปลี่ยนนักเรียนใหม่นะนอนหงาย เอาแว่นออกด้วยก็ได้นะ เมื่อกี้ท่าจิท่านอนคว่ำเนี่ยจะเป็นท่าของสไตล์จีนๆนะสไตล์แบบจีนๆแต่ท่านอนหงายเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งนะสไตล์แบบฝรั่งนะที่เรารู้กันว่าเป็นของพวกไคโรอะไรเนี่ยนะแต่เราใช้ไคโรไม่ได้นะใช้คำว่าจัดกระดูกไม่ได้ตอนหลังเลย ใช้อะไรนะเปลี่ยนมาแบบนวดถนอมแต่เราเข้าใจตรงกัน เรารู้กัน คอนี่เราจะใช้อะไรนะ อ่าเนี่ยนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางโป้งนี่ไม่ต้องออกแรงก็ได้นะแค่ใช้นิ้วอะไรนะสี่นิ้วเนี่ยจับตรงท้ายทอย ไอ้ข้อที่เราจับเจอเนี่ยอ่าเจอเนี่ยจะเป็น C ข้อที่สองแล้วนะอ่า C ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจับไม่เจอนะ C ข้อที่สองอ่าเนี่ยกับอันเนี้ยอ่าคุณเอกนี่จะมีปัญหาช่อง C สองนี่แหละนะถ้าเราจับปุ๊บตรงนี้มันจะข้างนี้โอเคอยู่ ข้างนี้ไม่มีปัญหาอ่าแต่พอซีกนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นก้อนเลยแข็งเป๊กเลยตรงนี้เห็นไหมกดไปปุ๊บเนี่ยเราเน้นลองเน้นดูไหมเจ็บไหมตรงนี้เจ็บไหม เจ็บใช่ไหมเนี่ยเจ็บมากเลยเนี่ยอ่าแสดงว่าสายตาไม่ค่อยดีนะอ่า C ข้อที่สองเนี่ยดูอาการของโรคเนี่ยเรามาอ่านดูตรงนี้นะอ่าอ่านดูตรงนี้ได้ต้องท่องอันนี้ให้จำนะอ่าเนี่ยเนี่ยเจ็บมาก บางทีกระดูกที่มันเคลื่อนช่องคอเนี่ยมีหลายสาเหตุนะบางครั้งอาจจะรถกระแทกข้างหลังบ้างขับมอเตอร์ไซค์ล้มบ้างอะไรบ้างอ่ามีส่วนนะอ่ามีส่วนเนี่ยอ่า มันจะตึงๆข้างนี้ไม่เจ็บเห็นไหม อ่าแสดงว่าเจ็บข้างนี้บางไม่งั้นก็บางคนที่ชอบนอนตะแคงข้างไหนข้างซ้ายเยอะเกินไปอ่ามันก็จะแข็งตึงๆหรือว่านอนตะแคงขวากันมากเกินไปอะไรก็มีส่วนนะ อืม อ่ะยกแขนอ่าเดี๋ยวยืดก่อน อืม มายืดสบายสบาย มือไขว้กันอึ๊บเป็นตัว เอ็กซ์ ยกขึ้น อืมใครมีพุงก็พุงยันไปเลยนะยังซ้าย ทางซ้ายทางซ้ายทางนี้ซ้ายนะ ยกขึ้น อ่ายังทางขวา สักสามรอบยกขึ้นซ้าย ขวาไปซ้ายซ้ายทางนี้ ลืมไปอันนี้ซ้ายนี่ขวามันเลย สักสามรอบ อ่าปล่อยลงมา โอเคยกมือขึ้น เก้าตั้งเก้าสิบองศาก่อนจะ ดัดกระดูกคอนะเราก็พยายามเช็คกำลังมือกันออกแรงสู้ อ่าให้เขาดันขึ้นนะแรงสู้ อ่าโอเค รู้ละตอนนี้กำลังพอๆกันเอามือไว้ที่ท้อง มือไว้ที่ท้อง โอเค ต่อไปเราก็จะนั่ง เหมือนกันขยับมาเป็นนั่งอะไรนะ นั่งท่าม้าเหมือนกันนั่งย่อๆนะแล้วมือซ้ายเราก็ ไปประคองตรงที่ ศีรษะอะไรนะ สมองท้ายทอยเนี่ยสมองน้อยเนี่ยไม่ต้องไปบีบไปแล้วแค่ ทำเป็นอะไรนะ อ้าปากฉลามเนี่ยนะลองไว้นะส่วนข้างนี้ก็จับตรง ตรงไหนนะให้มันลงล็อกตรงปลายคางเนี่ยให้ให้หัวเขาเนี่ยนอนกับแนบกับมือเราเนี่ยเลยที่หูเนี่ยนะนอนกับแล้วก็เอียงสี่ห้าองศาเอาไปสบายเลย เออเนี่ยใช่เนี่ยแล้วก็ยืดมาให้สุดเห็นไหม พอยืดมาสุดเอียงมายืดมาสุดปุ๊บเขาเก่งไหมเขาไม่เก่งเราดูว่าเขย่านิดหน่อยก็เขาไม่เก่งไปเลยยืดให้สุดปุ๊บเขาไม่เก่งเราไปเลยอึ๊บ อ่าเนี่ยเอียงเอียงไปสี่ห้าองศาทางนี้เหมือนกันนะ ก็มาเช็คดูอ่าตรงที่เมื่อกี้ก็เบาขึ้นไหม เบาขึ้นนะยกมือขึ้น ออกแรงสู้ นะมีแรงขึ้นเอาข้างนี้ ออกแรงสู้ โอ้เตรียมกันไว้แล้วคืนนี้ต้องไปกินกาแฟที่ไหน ข้างไหนมีแรง ข้างที่ทำนี่ใช่ไหมข้างนี้อ่อนใช่ไหมอ่ะอ่ะสลับข้าง ก็เหมือนกันเอามือนี่จับไว้ตรงท้ายทอย อ่าถ้าคอนี่จะวางมือหลายแบบนะเดี๋ยววันนี้เราจะสอนแบบนี้ก่อนพรุ่งนี้เราจะแนะนำอีกหลายแบบนะหลายท่า ท่านอนหงายเนี่ยมือจับเหมือนกันประคองแล้วก็นั่งย่อๆนั่งให้อยู่ตรงหัวมุมนั่งย่อยืดคอจะเกร็งอ่า คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ นะเก่งไม่เก่งปุ๊บเรายืดให้สุดละถ้าสุดปุ๊บไปเลย อ่านะ โอเคยกมือขึ้นอีกทีหนึ่ง ออกแรงสู้ <coughs> มีแรงไหม อ่ามีข้างนี้ <coughs> เท่ากันหรือยัง อ่าขอกระดูกมันหน่อย อ่าหักคอเนี่ยวันแรกเราก็จะพูดละเอียดหน่อยนะให้หักคอไม่ใช่จัดคอ ดัดคอเนี่ย ให้ระวังนะอ่า ให้ระวังอะไรนะองศานะอ่าคอเราเนี่ยเราไปดูเขมรหรือว่าแถวอะไรนะอะไรนะ ท่าเรือคลองเตยสมัยก่อนนะเขาแบกน้ำหนักกิโล แบกข้าวสารร้อยกิโลร้อยโลใช่ไหมร้อยโลเลยอ่าแล้วพวกมงพวกแมวพวกเขมรแล้วเดินทางที่ชายแดนบางทีเขาจะเอาของวางบนหัวนี่หนักกิโลอ่ะ เยอะมากๆใช่ไหมเป็นห้าสิบโลร้อยโลก็มีบางที ของหนักๆเนี่ยอ่ามันคอไม่ได้หักนะอ่าแต่ถ้าเราบิดไม่ถูกข้างนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะองศามันเราจะเห็นช่องคอไหมกระดูกช่องคอตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะเห็นไหม มันมันเฉียงเฉียงไงไหม มันไม่เหมือนตรงเอวนะตรงเอวนี่มันจะอะไรนะแนวแนวงี้แต่พอเนาะที่คอเนี่ยมันจะดูกระดูกมันจะอะไรนะ เฉียงเฉียงใช่ไหมถ้าเราบิดเนี่ยถ้าเราบิดแบบเนี้ยที่ผ้าขาวม้าจะมาไปไหนนั่นมีไหม ผ้าเนี่ยถ้าเราบิดแบบบิดผ้าแบบบิดแบบตรงๆเนี่ย บิดแบบเนี้ยสมมติว่าโอเค อ่านี่คออย่างงี้ใช่ไหมถ้าเราบิดแบบเนี้ยเห็นไหมหลุดหลุดหลุดไปดูนะ ถ้าเราบิดแบบเนี้ยอ่ามันจะเหลืออะไรไหม เหมือนกับนกเขาแมวเนี่ย ถ้าเราหมุนไปแบบเนี้ยหมุนแบบขอไปอ่ะเราหมุนแบบตึ๊บตรงๆไปเนี่ย เราเห็นในหนังมันบางทีเราอยู่ในหนังเนี่ยพระเอกมันจะดำๆไปข้างหลังเนี่ยเออไอ้ทหารก็ถือปืนพระเอกมันอยู่ข้างหลังก็หมุน <laughs> มันไม่ต้องยิงลูกปืนอ่าอ่าถ้าเราบิดเนี่ยบิดแบบว่าบิดไปแบบบิดผ้าบิดแบบว่าอะไรนะเป็นไงบ้างรอดไหม ไม่รอดละอ่าแต่เรามาเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเรียนฆ่าคนเราไม่ได้สอนแบบตำรวจที่ปืนไปยิงเด็กปาดคอเด็กไม่ใช่นะอ่าเราเรียนเนี่ยเราช่วยคนนะศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ทหารเหมือนกันถ้าเราไปศึกษาดีๆต้นตอมันนะเนาะเนี่ยเราจัดกระดูกเนี่ยเราก็ต้องรู้องศาไม่ว่านอนคว่ำนอนหงายถ้านั่ง ท่าทุกท่าเลยนะส่วนมากกระดูกเนี่ยที่เราบิดเนี่ยมันจะประมาณอะไรนะมันจะบอกว่าให้พยายามสี่ห้าองศาดึงให้มันสุดๆอ่าดึงให้มันล้าวสุดๆปั๊บเขาไม่เก่งปั๊บเราไปเลยครึบไปเลยอ่าเพราะว่าถ้าเราบิดอย่างเงี้ยไปเลยนะไม่ว่าเราจะท่าไหนไหมเนี่ยปล่อยสบายห้ามไปทางไปทางบิดไปทางไหนนะ ในแนวหัวไหล่เนี่ยอย่างเงี้ยห้ามอันตรายเนาะให้ ให้บิดอะไรนะนะเนี่ยบิดให้เฉียงเฉียงอ่าไม่ต้องเก่งเพราะว่าอันตรายนี่ยิ่งเก่งเลยกลัวเลย เห็นไหม อ่าเนี่ยมันจะบิดไปทางเฉียงเฉียงเนี่ย เนี่ยมันทางเฉียงเฉียงไม่ได้ลงไปทางนี้อ่านะ ไม่ได้กดลงไปทางหัวไหล่ให้กดมาทางทางปลายทางจมูกเนี่ยให้ออกเฉียงเฉียงกดขึ้นอ่ากดขึ้นไปทางปลายเฉียงเฉียงทางจมูกเนี่ยจะปลอดภัยนะแต่ถ้าไม่เป็นไรถ้ามัน กดบางทีมันอาจจะมีผิดพลาดหน่อยจากถ้าเราใหม่ๆเราก็อาจจะมีเคล็ดขัดยอกหน่อยมันก็เป็นธรรมดา ขยับลงหน่อย บางคนเคยถามอาจารย์เคยบิดคอคนหักไหมแต่มาไม่เคยนะแต่ว่าที่พูดตอนเช้าเนี่ยคน คีโมมา หกครั้งกี่ครั้งผมไม่มีแล้วมันใส่วิกนะมากำลังจะบิดคออยู่หลุด ผมอะไรหลุดมาเลยแต่มาก็จับเข้าใส่ใหม่ตกใจหมดเลยนึกว่าคอเขาร่วงแล้วนะ โอเคต่อไป ท่านี้ก็ดีนะท่าที่เป็นว่าท่าจัดกระดูกดัดกระดูกช่องอกอ่าดูช่องอกช่องอกนี่เหมือนกับท่าพนมมือท่าผีเสื้อเดี๋ยวท่านั่งก็จะเป็นท่าเข่า นะท่าไหนอีกอะ ท่าแบะมีหลายท่านะ ก็ใช้แทนกันได้นะปกติท่ากอดเนี่ยผู้หญิงไม่ค่อยไม่ค่อยอยากไม่ค่อยอยากทำ ไม่ค่อยอยากทำเพราะว่าไม่ค่อยสะดวกนะบางทีเจอคนไข้เป็นผู้ชายบ้างหรือว่าอะไรเนี่ยนะไม่ค่อยสะดวกอะไรทำนองนั้น แล้วก็ทำอะไรนะมือให้เป็น อะไร มือให้เป็นสามเหลี่ยมอ่าเสร็จแล้วเราก็ จับอันนี้มาแล้วก็มือเนี่ยสอดไปตรงไหนนะ แนวกระดูกแนวกระดูกสันหลังแล้วกำหมัดให้แน่นๆนะกำหมัดแน่นๆอ่าแล้วก็ให้กระดูกมันมันอยู่ตรงร่องตรงนี้เห็นไหมอืมตรงร่องตรงนี้แล้วก็ เนี่ย แล้วก็แล้วก็อะไรนะเอาน้ำหนักเราขยมไปเลย เห็นไหม อืม อืมเนี่ยสักสามกรัมหรือว่าสี่กรัมถ้าหลังยาวก็สักสี่กรัม อ่า ก็เอามือไปไว้ตรงร่องไหน ประมาณตรงนี้อ่า อืมให้มันอยู่ ให้มันอยู่ตรงร่องตรงนี้หนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัมสี่กรัมอ่าท่านี้จะเป็นท่า ดีมากแต่หมอพวกหมอเนี่ยบางครั้งถ้าคนไข้เก่งหรือว่าอะไรอาจจะหรือว่าที่มันแข็งไปคุณหมอจะเจ็บสันเนี่ยเราจะเห็นพวกหมอจากกระดูกนะพวกหมอไคโรหรือว่าเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะด้านหนานะเหมือนกับใครที่เป็นนวดฝ่าเท้าอ่ะที่ได้แหวนอ่ะที่ใจอันนี้นวดบ่อยๆนะอ่ามีไหมในนี้มีไหมมีใครนวดฝ่าเท้าเนี่ยดูสิ เอาไว้อันนี้ยังไม่หนามันต้องเป็นแบบเหมือนใส่แหวนเลยเป็นหนกเลยเนี่ยเออเหมือนกันถ้าตรงนั้นเนี่ยจุดสะท้อนเท้ากดที่แบบอาจารย์ไกรศิลป์เนี่ยโอ้โหจะเป็นก้อนเลยไหน เออนั่นมีไหมมีแหวนไหมได้แสดงว่ามืออาชีพเดี๋ยวคืนนี้จอง <laughs> อันนี้จะหนามากเลยเป็นหนาเลยอาจารย์จะมาที่สอนเนี่ยโหตรงนี้ด้านเลยเพราะว่ารักษาคนวันละสามสี่สิบห้าสิบคนนะโหตัวท่านเล็กนิดเดียวนะหนามากอ่าเพราะว่ามันต้องอันนี้แต่ต้องดูว่าอะไรนะเบาะมันนิ่มไหมถ้าแข็งแข็งเนี่ยไม่ได้มือเราเจ็บเหมือนกันนะ โอเคยกแขนอันนี้ทำให้ดูอีกรอบนึงอ่ะที่จริงถ้าเราถนัดซ้ายแล้วก็ไปอยู่ด้านโน้นถ้าเราถนัดขวาแล้วก็ยืนด้านนี้ทำข้างเดียวพอนะเนี่ยนะนี่ก็อาตมาเป็นอะไรนะ ถนัดทางขวาอาตมาก็เลยยืนทางนี้นี่กับหมอแจ็คเนี่ย